เฮ้ย เบนซ์ อะไร นู่นน่ะ เบนซ์หันมองตามสายตาไปทางฝั่งที่เพื่อนกำลังมองอยู่ โรสกำลังมองมาทางเด็กหนุ่มอยู่ก่อนแล้ว ดูท่าทางเธออยากเข้ามาคุยกับมึงนะ อืม ช่างเหอะ อ้าว ไรวะ เห็นวันก่อนยังโวยวายกับกูว่าอยากกลับไปคืนดีอยู่เลย ตอนนี้ได้โอกาสแล้วนะมึง ไม่อ่ะ กู ไม่รู้สึกแบบนั้นแล้ว หืม มึงนี่นะ ผ่านไปสองวันเปลี่ยนใจละ ใครวะ ใครอะไร ก็ใครที่ทำให้มึงเปลี่ยนใจไง ไม่มีอ่ะ กูแค่ ขี้เกียจจะสนใจใครละ ก็แค่นั้น ตลก เอ๊ะ กูลืมเลย หรือว่าจะเป็นเจ้าของรอยจูบบนคอมึง เป็นชะงักไปที่ได้ยินประโยคนั้น นั่นไง ต้องใช่แน่ๆ เหลามาเลยมึง เหลาบ้าเหลาบอแหละ จะกินไหมข้าวมึงอ่ะ เดี๋ยวกูเททิ้งแม่งให้หมดเลย ใจเย็น ไม่เล่าก็ไม่เล่า มึงก็กินซะ ข้าวเนี่ย ซื้อมานั่งเขี่ยเล่นไง ดูไอ้สองตัวนี่มันแดกจนจะหมดแล้ว ต้องรีบดิแม่ง จะเทแล้วกูต้องไปอ่านทวนอีก เออ กูก็เหมือนกัน ทำไมไม่เกิดมาหัวดีอย่างไอ้เบนซ์มันวะห่า ขนาดนั่งเหม่อ พอถูกอาจารย์เรียกถามสึกตอบได้เฉย จริง มึงกินอะไรเป็นอาหารวะ กูว่าอาหารเม็ด อาหารเม็ดส้นตีนน่ะ อยากแดกตีกูแทนข้าวไหมไอ้สัตว์ อะเกลี้ยวกราด ไอ้ริว เอาเพื่อนมึงไปเก็บดิ วันนี้นี่แม่ง อึมครึมชิบหาย มึงสองตัวก็เลิกกวนตีนมันได้แล้วเหอะ อ่ะ พูดดีขึ้นมาเลยนะไอ้สัตว์ นี่กูแค่ช่วยมันคลายเครียดเถอะ ยังไม่หายไข้แต่ว่าเบน เออ มึนหัวนิดหน่อยอ่ะ งั้นมึงก็กินข้าวดิ จะได้กินยา เอายามาปะ เปล่าอ่ะ ไม่มีใครเอาให้กิน และเขาก็ไม่อยากกินด้วย อ้าว เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพวกกูพาไปห้องพยาบาล รีบกินข้าวเลย หรือต้องให้ป้อน ไอ้แมน ไอ้บ้า กินของมึงไป กูกินเอง เมื่อพูดจบก็แย่งช้อนมาจากมือเพื่อน แล้วก้มหน้าลงเขี่ยข้าวในจานต่อ เพื่อนอีกสามคนมองหน้ากันไปมา ส่งสายตาถามกันว่าจะเอาอย่างไรดี แต่ก็จนใจ ได้แต่นั่งมองอย่างไม่เข้าใจ และเป็นห่วงเพื่อนตัวเองอยู่แบบนั้น เบนสะดุ้งสุดตัวจากสายโทรเข้า ไม่รับเหรอวะ เออ จะนั่งมองอยู่แบบนั้นเหรอ มา กูรับให้ เฮ้ย ไม่ต้อง ปล่อยไว้แบบนั้นแหละ กู ไม่รู้จัก แปลก เพื่อนๆต่างลงความเห็นในใจกันว่าแปลก เพราะถึงแม้จะบอกว่าไม่รู้จัก แต่ทันทีที่เห็นเบอร์ที่โชว์หน้าจอ ไอ้คนเขี่ยข้าวเมื่อกี้ก็มีอาการหงุดหงิดหนักขึ้นมาเสียอย่างนั้น และไม่ยอมละจากหน้าจอมือถือเลย อ่ะ วางไปแล้ว มึงก็เลิกจ้องและกินข้าวได้แล้ว อิ่มแล้ว ไปเหอะ อยากไปอ่านหนังสือไม่ใช่เหรอพวกมึง พูดจบก็เดินออกไปทันที ริวได้แต่พยักพเยิกหน้าให้เพื่อนอีกสองคนลุกขึ้น ไหนๆก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว เกิดเป็นลมขึ้นมาก็ค่อยหามมันไปโรงพยาบาลก็แล้วกัน เพราะทุกคนรู้ดีว่าไอ้เพื่อนคนนี้มันดื้อแค่ไหน หน้าตึงอะไรครับสุดหล่อ เสือก อ้าวไอ้นี่ หงุดหงิดอะไรของมึง เป็นไร ใครทำให้คนเย็นชาอย่างมึงหลุดได้ ลูกแมวมันดื้อ อยากกลับไปตี ฮะ ลูกแมว หืม กูว่าไม่ได้หมายถึงแมวจริงๆละ ใครวะ มีใครที่กล้าดื้อกับคุณมีนคนฮอตด้วยเหรอเนี่ย <laughs> อืม ดื้อมากด้วย แต่อีกไม่นานก็คงเชื่อง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ปวดหัวโว้ย อาจารย์เขาเอาอะไรมาออกเนี่ย ไอ้ที่อ่านมาไม่ออกเลย จริง กูนี่เดาข้อสามเกือบหมดเลยแม่ง คะแนนเก็บรอบนี้ฟาวอีกแล้วไอ้ห่า อ่ะ นิ่ง นิ่งเข้าไปไอ้เบนซ์ ทำได้เหมือนเคยสินะมึง ไปสยามกัน คนเก่งไม่ตอบ แต่หันไปชวนเพื่อนๆแทน ตลกละ มึงป่วยอยู่นะ จะไปทำไม กลับไปนอนไปสัตว์ ถ้าไม่ไปงั้นกูไปคนเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นดิ ไปไปพวกมึง ก่อนที่จะถูกไอเด็กน้อยนี่มันงอน งอนหาเลย กูจะเตะให้ มานี่เลย อยู่ก็โง่ดิ เพื่อนทั้งสี่คนต่างพากันวิ่งไล่กันด้วยความสนุกสนาน จนเด็กน้อยหลงลืมเรื่องที่ทำให้ปวดหัวไปชั่วขณะ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที เขามุ่งดูอะไรกันวะตรงนั้น เมื่อดิวพูดจบ ทั้งสี่คนก็เดินกันเข้าไปอย่างอยากรู้อยากเห็น เมื่อเดินเข้าไปถึง เด็กน้อยก็พลันยืนมองนิ่งกับสิ่งที่เห็น เฮ้ย นั่นมันมีนใช่ปะมึง ไอ้แมนถามขึ้น ใครวะ นายแบบอะ พวกมึงอาจไม่รู้จัก แต่ถ้าคนในวงการนี้คือเขาดังสุด แบรนด์นาฬิกาที่ไอ้เบนซ์ใส่อยู่เขาก็เป็นพรีเซนเตอร์นะเว้ย ดิวช่วยเพื่อนคลายความสงสัย เบนซ์นิ่งเงียบไม่ได้เอ่ยอะไรออกไป มึงนี่รู้เรื่องดีจังวะดิว ก็กูสังกัดโมเดลกับพี่เขาไง เออ กูก็ลืมว่ามีเพื่อนเป็นคนดังนี่หว่า จะลืมก็ไม่แปลกอะ เดือนหนึ่งมันมีงานสามครั้งมั้ง ไอ้แมนไอ้ห่า ไม่ให้กูเตะเดี๋ยวนี้ส้นตีน เพื่อนๆพากันล้อเล่นส่งเสียงดัง จนไปเรียกความสนใจจากกลุ่มคนที่กำลังทำงานกันอยู่ จังหวะนั้นเอง สองสายตาก็ปะทะกันโดยบังเอิญ โดยไม่ต้องพูดอะไร เด็กน้อยก็หันหลังรีบเดินออกไปจากตรงนั้นทันที เฮ้ย ไอ้เบน รีบไปไหนวะ รอพวกกูด้วย <laughs> ลูกแมวดื้อด้าน ไม่เชื่อฟังไม่พอ แถมหนีเที่ยวอีกต่างหาก มีนส่งเสียงหัวเราะออกมาและคิดคาดโทษในใจ เฮ้ย กลับเลยปะ เออปะ เบนซ์มึงกลับไง คนละทางกับพวกกูเลย เดี๋ยวกูนั่งแท็กซี่ไปเป็นเพื่อน พวกมึงกลับกันเลย ไม่ต้องหรอก มึงกลับกับพวกมันเถอะดิว กูกลับคนเดียวได้ ไม่เอาดิ มึงป่วยอยู่ แค่นี้เอง ส่งมึงเสร็จแล้วกูค่อยกลับ ไม่เป็นไร มึงจะไปไปมามาทำไมวะ ไม่เอาอ่ะ กลับไปเถอะ กูกลับได้จริงๆ ไม่ต้องห่วง เย็นแล้วนะ เดี๋ยวก็โดนแม่ด่าหรอก เอางั้นเหรอวะ เออดิ ไม่เป็นไรจริงๆ ไม่ต้องห่วงกูหรอก งั้นถ้าถึงแล้วบอกพวกกูด้วยนะมึง เข้าใจไหมครับน้องเบน น้องเบนบ้าอะไรล่ะ เออเออ รู้ละ รีบไปกันซะปะ คนตัวเล็กยิ้มน้อยๆให้กับเพื่อนๆที่พากันห่วงเขาจนเกินเหตุ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที แทนที่จะเรียกแท็กซี่กลับไปเสียตั้งนานแล้ว แต่ตอนนี้เด็กน้อยกลับกำลังนั่งคนแก้วโกโก้ปั่นที่ละลายแล้วเล่น อยู่ในร้านกาแฟชื่อดังแห่งหนึ่งจนเวลาล่วงเลยมาสักพักใหญ่ เหม่อมองหันออกไปนอกกระจกอย่างเหม่อลอย จนลืมสังเกตว่าที่นั่งข้างกายมีใครบางคนเข้ามานั่งด้วย จะนั่งอีกนานไหม เฮ้ย คุณ สะดุ้งสุดตัวตกใจกับเสียงของคนที่ไม่อยากเจอ ทำไมเขาถึงได้ลืมกันนะ ว่าเพิ่งเจอไอ้คนบ้านี่อยู่แถวนี้ และมันอาจจะบังเอิญมาเจอกันอีกก็ได้ ทำไมเขาไม่ไปที่อื่น ทำไมเขาซื่อบื้อแบบนี้ ทำไม พี่มีน คนคนนี้ใช้สายตากดดันกันเหมือนเดิม พี่มีน ผมจะกลับแล้ว อืม ขอทางด้วยครับ อืม เฮ้ย ปล่อย จะทำอะไร นี่มันข้างนอกนะ อืม ชายหนุ่มรั้งเอวบางเข้าหาตัว และก้มลงไปจูบซับความหอมที่ซอกคอขาวเนียนในปกเสื้อนักเรียนสีขาว เขาไม่ต้องสนอะไร เพราะตรงนี้เป็นโต๊ะด้านในสุดที่จัดไว้เป็นสัดส่วน ซึ่งมีกระถางต้นไม้ปลอมจัดวางเพื่อบดบังสายตา ให้เป็นพื้นที่ส่วนตัวอยู่ในทุกๆโต๊ะ อยู่เฉยๆ พูดออกมาทั้งที่ยังไม่ละริมฝีปากออกจากผิวขาวนุ่มเนียน ซุกไซดูดดึงแผ่วเบาจนพอใจ จึงเงยหน้าออกมามองคนที่กำลังส่งสายตาด้วยความไม่พอใจ ที่สองข้างแก้มใสมีเลือดฝาดอย่างน่าเอ็นดู ในขณะนั้นเอง โทรศัพท์มือถือของมีนก็สั่นขึ้น เด็กน้อยเหลือบมองแล้วนิ่งไป หน้าจอขึ้นชื่อว่า Special ดับเบิลยู อืม ว่าไง มีน นึกว่าจะไม่รับซะละ ไม่หรอก คืนนี้ว่างไหม พวกมันนัดที่เดิมนะ เหรอ ไปกันทุกคืนเลยนะ ช่วงนี้ว่างน่ะ <laughs> เหรอ ไปนะ เจอกัน เดี๋ยวเราบอกไอ้คิมว่านายจะไป มันให้เราโทรมาชวนนายเอง แถมยังบอกอีกว่าตอนนี้นายเลี้ยงลูกแมวอยู่ ไม่รู้จะว่างหรือเปล่า <laughs> อืม ว่างสิ มีนพูดพลางก้มลงมองลูกแมวน้อยในอ้อมกอด ที่ถูกบังคับให้ซบอกเขาอยู่ หอมจูบไปที่ข้างขมับเด็กดื้อ เพราะกลิ่นหอมจางๆที่ลอยมาอย่างอดไม่ได้ เด็กน้อยขืนตัวเล็กน้อยหนีคนฉวยโอกาส แต่ก็ทำอะไรไม่ได้มาก เพราะถูกแขนแข็งแรงล็อกตัวไว้จนหมดทางหนี เราอยากเห็นจังว่าลูกแมวน่ารักขนาดไหน เราชอบแมวนะ <laughs> ลูกแมวตัวนี้ไม่น่ารักหรอก เมื่อลูกแมวในอ้อมกอดเริ่มดิ้น จึงก้มลงไปดูดดึงชิมความหวานที่ริมฝีปากเล็กเสียหนึ่งทีเพื่อปลอบขวัญ เสียงอะไรน่ะ ไม่ได้อยู่คนเดียวหรอ เราโทรมากวนเปล่า เสียงลูกแมว ไม่กวนหรอก หรอ เอาไว้เราไปเล่นกับลูกแมวบ้างนะ เดี๋ยวไปหา แล้วคืนนี้ออกไปพร้อมกัน มีนไม่ตอบรับหรือปฏิเสธ แต่เลือกพูดในเสียงที่ทำให้เด็กน้อยต้องขมวดคิ้วโดยไม่รู้ตัว อืม งั้นจะรอนะ อืม แล้วเจอกันครับ เมื่อพูดจบก็กดวางสายไป พลางลอบสังเกตปฏิกิริยาของคนในอ้อมกอดไปด้วย ฉันมีธุระ เรื่องของคุณดิ บอกทำไม ไม่ได้อยากรู้ ฉันคงไม่ได้ไปส่งเธอ กลับถึงห้องแล้วโทรมาบอกด้วย เด็กน้อยขมวดคิ้วมุ่น รู้สึกแย่ขึ้นมาเสียดื้อๆ มือน้อยกำเสื้อเชิ้ตของคนที่กอดเขาจนยับยู่ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร เขาแค่ ไม่อยากปล่อย ตอนนี้ ปล่อยผม แต่ปากกลับไม่ตรงกับใจ เบนถูกปล่อยให้เป็นอิสระอย่างง่ายดาย แต่แทนที่จะดีใจ เด็กน้อยกลับรู้สึกใจหายเหมือนมันร่วงหล่นลงไปในห้วงเหวลึก เป็นอะไรไม่รู้ แต่ไม่ชอบความรู้สึกแบบนี้เลย มันเหมือนตอนนั้นที่เขาพยายามลืม ไม่อยากต้องกลับไปมีความรู้สึกแบบนั้นอีกแล้ว ความรู้สึกที่เหมือนว่าตัวเองถูกทิ้ง